สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวนาฬิการุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผม เรือนนี้นะครับก็จะเป็นนาฬิกาจากทางแบรนด์ TISSOT นะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว Collection Heritage นะครับ ก็มีชื่อว่า TISSOT Heritage 1938 นะครับผม Heritage 1938 นะครับ ตัวขีดชั่วโมงก็จะเป็นตัวเลขอย่างนี้นะครับ ดูแบบง่ายๆเลยนะครับ ใครที่ชอบ นาฬิกาที่วินเทจหน่อยนะครับ ออกจะไปทาง Pilot นะครับ ก็มีตัวเลขนะครับ มีตัวเลขนะครับ1ถึง12นี่นะครับ คือดูเวลาได้ง่ายนะครับผม ก็ตัวนี้ก็จะมี2สีนะครับ ก็คือจะเป็นหน้าปัดสีเทานะครับ แล้วก็เป็นหน้าปัดสีครีมนะครับ ตัวอักษรก็จะเป็นตัวเขียนนะครับเป็นสมัยก่อนเลย นะครับผม ตัวสายก็จะเป็นหนังแบบ วินเทจนะครับ ก็ตัวนี้จะมา ที่ขนาดไซส์นะครับที่39 มิลนะครับผมก็เป็น ไซส์นาฬิกาวินเทจเลยนะครับ ก็ไม่เกิน 40 นะครับ ก็ได้ให้ดูสีน้ำตาลนะครับผม ก็ถ้าใครแบบชอบนาฬิกาที่เป็นวินเทจนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวเครื่องนะครับก็ใส่ตัวเป็น ETA 2824-2 นะครับ ก็คือ ได้โครโนมิเตอร์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ ประกันอยู่ที่ 3 ปีครับผมก็ได้ความเที่ยงตรงนะครับ แต่ว่าการสำรองพลังงานก็อยู่ที่ 38 นะครับ เหตุผลก็คือให้ตัวเข็มวินาทีนะครับ มันเดิน เรียบนะครับ เดินเรียบๆนะครับ เพราะว่าเครื่องตัว 2824 เดิมเป็นเครื่องที่เดินเรียบแล้วก็ smooth นะครับ เหมาะกับคอลเลคชันวินเทจนะครับผม โอเค ก็มาดูขนาดหน้าปัดนะครับ ขนาดหน้าปัดอยู่ที่ 39 มิลนะครับผม ความหนาตัวเรือนนะครับอยู่ที่ 11.1 นะครับ 11.1 มิลนะครับ แล้วก็ ตัวหูสาย 20 นะครับ หูสาย 20 นะฮะ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ 63 กรัมนะครับผม แล้วก็ตัว กระจกเป็น sapphire นะครับ ทรงนูนหน่อยนิดนึงนะครับผม มันจะมีนูนๆนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็จะเคลือบสารป้องกันแสงสะท้อนทั้งสองด้านด้วยนะครับ ตัวเรือนก็ขัดด้านขัดเงานะครับนี่ครับ ข้างหลังก็จะเป็น โชว์เครื่องนะครับ อันนี้ก็เครื่องโครโนมิเตอร์นะครับ ETA 2824-2 นะครับ อันนี้ก็มีความเที่ยงตรงสูงนะครับ ก็คือคลาดเคลื่อนไม่เกิน-4 บวก 6 วินาทีต่อวัน มีการันตีจาก โครโนมิเตอร์นะครับ อันนี้ก็เครื่องสวยนะครับผม ประกัน 3 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูบนข้อมือนะครับ โอเคครับผมก็ พอมาอยู่บนข้อมือก็ประมาณนี้นะครับ ข้อมือผมอยู่ที่ 15.5 เซนหรือว่า 6 นิ้วนะครับ กับ ตัว TISSOT Heritage นะครับ 1938 ไซส์ 39 มิลนะครับ นี่ครับคือถ้าใครชอบแบบแนววินเทจนะครับสายวินเทจนี่นะครับ คือใส่กับแต่งชุดแบบใส่ยีนใส่อะไรพวกนี้ครับคือค่อนข้างเข้านะครับสายวินเทจก็มาเป็น ตัวหน้าดำเทานะครับ ก็สายน้ำตาลนะครับ ตัวเลขก็จะออกเป็น ออกสีแบบทองหน่อยๆนะครับ สวยนะครับผมไม่ชอบนะฮะ ก็ หาไม่ค่อยมีแล้วนะครับที่เป็นแบบ คอลเลคชัน Tissot แบบ ตัวเขียนนะฮะโลโก้ โอเคก็มาดูวิธีการตั้งนะครับผมอันนี้จะเป็นดึงแล้วก็ เซตเวลาได้เลยนะครับ ดึงง่ายๆแล้วก็หมุนเซตเวลาครับตัวนี้มันจะไม่มีตัวฟังก์ชันวันที่นะครับก็คือเราก็ หมุน ตั้งเวลาได้เลยตามสบายครับเที่ยงวันเที่ยงคืนไม่ต้องสนนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับแล้วก็ หมุนขึ้นลานได้เลยครับผม โอเคก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ให้ดูสายนะครับ Easy Click นะครับกดเปลี่ยนได้ง่ายนะครับอันนี้เปลี่ยนสายมันเลยครับสาย 20 นะครับ คือวินเทจเนี่ยใครที่มีนาฬิกาวินเทจก็ รู้อยู่แล้วนะครับชอบเอาสายมาจับมาเปลี่ยนเล่นกันนะครับ คือแบบมันเลยครับผมยิ่งถ้าเป็นพวกหน้าดำอะไรเงี้ยคือเข้ากับหลายๆสีหลายๆสายสายดำก็ได้พวกนี้ครับ ก็เดี๋ยวมาดูราคานะครับ TISSOT Heritage 1938 นะครับ ก็ราคามาอยู่ที่ 30,500 นะครับผม ราคามาที่ 30,500 นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับก็มีส่วนลดนะครับผม ก็รุ่นนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันที่พิเศษนะครับลดได้ไม่เยอะนะครับผม ก็ลดได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าท่านใดจะสั่งนะครับให้ส่ง แบบพัสดุเคอรี่อะไรพวกนี้ก็ นะครับมีบริการส่งนะครับมีประกันสินค้าให้ด้วยนะครับผม สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวนาฬิการุ่นใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้นะครับพบกันต่อในคลิปหน้านะครับ